ด้วยความต้องการที่จะให้ทุเรียนที่ผลิตได้มีคุณภาพ ไม่มีแมลงศัตรูทุเรียนมาทำให้ผลผลิตเสียหาย เกษตรกรส่วนใหญ่จึงเลือกใช้สารเคมีในการกำจัด ซึ่งเป็นวิธีที่ง่าย สะดวก และรวดเร็ว แต่การใช้สารเคมีจะทำร้ายแมลงทั้งตัวดีและตัวร้าย จะทำร้ายระบบนิเวศ และทำร้ายสุขภาพ ต้นทุนการผลิตทุเรียนเพิ่มสูงขึ้น รู้ไหม การผลิตทุเรียนให้มีคุณภาพ เราสามารถจัดการแมลงศัตรูทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการใช้วิธีผสมผสาน ที่จะทำให้เราจัดการแมลงศัตรูทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปลอดภัยกับตัวเราเอง และยังประหยัดต้นทุนในการผลิตทุเรียนอีกด้วย ด้วยเหตุนี้ โรงเรียนเกษตรกรทุเรียนจึงเกิดขึ้น
เราอยากรู้ว่าเราเจอตัวแมลงในสวนทุเรียน เราพ่นยาทุกครั้ง เราอยากรู้ว่าเป็นตัวแมลงตัวดีหรือไม่ดี
เราไม่มั่นใจนะครับในสารชีวพันธุ์ว่ามันใช้งานได้ดีหรือเปล่า เราชินกับการใช้สารเคมีนะครับ เพราะมันเคยได้ผล
โรงเรียนเกษตรกรจะเป็นกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม เป็นกระบวนการถ่ายทอดความรู้แบบไม่เป็นทางการ เกษตรกรจะรวมกลุ่มการเรียนรู้การผลิตทุเรียนคุณภาพตลอดฤดูการผลิต ร่วมคิด ร่วมลงมือทำด้วยกัน มุ่งสู่ความสำเร็จผลในการผลิตทุเรียนให้มีคุณภาพดี ปลอดภัยและประหยัดต้นทุน ร่วมกันวางแนวทาง ทางเลือกในการแก้ไขปัญหาต่างๆ และตัดสินใจร่วมกันโดยมีเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรเป็นผู้อำนวยความสะดวกตลอดกิจกรรม ในบางครั้งจะมีเกษตรกรผู้นำมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ก็จะเป็นในรูปแบบการเรียนรู้แบบพี่สอนน้อง
ปูนปูนปูนซีเมนต์นะครับ
อ๋อปูนซีเมนต์เลย
มาเคลือบไว้เลยบล็อกเนื้อไม้ไม่ให้เนื้อไม้ผุ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ แล้วก็ยิ่งยิ่งยิ่งเกษตรกรที่ ไปแล้วไปแอปจากจากต้นฉบับอะฮะ วิธีทำบอกว่าเออฉันทำฉันขนาดนี้มันง่าย
เรียนรู้ผ่านกิจกรรมการสำรวจระบบนิเวศ จัดทำปฏิทินการผลิตทุเรียน การผลิตขยายและใช้เชื้อราบิวเรีย เชื้อราเมตาไรเซียม สังเกตและเก็บข้อมูล ระหว่างแปลงทุเรียนที่มีการจัดการด้วยวิธีเดิมของเกษตรกร กับแปลงทุเรียนที่มีการจัดการด้วยวิธีผสมผสาน เกษตรกรจะสามารถตัดสินใจ เลือกวิธี และช่วงเวลาที่เหมาะสมในการจัดการแมลงศัตรูทุเรียนได้อย่างเหมาะสม และเกิดประสิทธิภาพสูงสุด เป้าหมายก็เพื่อให้การผลิตทุเรียนของทุกคนมีคุณภาพดี ผลผลิตสูงตามศักยภาพ เรามีแปลงทุเรียนเป็นอาจารย์ เมื่อไม่รู้ก็ประสานกับผู้รู้ ที่นี่ไม่มีครู เรียนรู้จากการทำจริง
เมื่อก่อนก็ใช้เคมีมาก่อนนะคะ แปลงนี้ พอเดือนธันวาเนี่ย เราก็คิดว่าเออเราลองมาใช้บิวเวอเรียดูบ้าง เออใช้แล้วก็ดีนะคะ มันก็แมลงก็ลดลง เราเจอแมลงช้างปีกใสแล้วก็แตนเบียน และยังเจอเออ เชื้อบิวเวอเรียที่มันไปทำลายแมลง